สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พวกเรามาอยู่ในแมปปากั้วง่ายๆ ของ โอเค เรามาปากั้วกันเลย
พี่กระโดดไปก่อน
เริ่มมาก็ดูยากพอสมควรเลยแต่
เฮ้ยไม่ยากไม่ยากไม่ยากเหมือนกระโดดทั่วไปอะแหละ
เอา
แค่มันหมุนเฉยๆใช่เนี่ยเหยียบมันก็ไม่ได้พาให้พวกเราเป็นบั๊ก
ให้มันดูระทึกใจใช่ไหม เออจริงว่ะ แสดงว่านี่คือปากั้วที่ทำให้ดูระทึกนะ โอเค งั้นเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้ตั้งใจอีอ่ะ มา เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ดิ
เนี่ยกระโดดไปแบบปกติเลย
อึ๊บ เอา
ไม่ต้องกลัวหมุน
โอเค งั้นคุณปากั้วต่อไปเลย อันนี้พวกเราเป็นเด็กอ่อนหัด
ใครเป็นเด็กอ่อนหัดนะ
ก็คือ ตัวสโนว์เอ็นจีเกมเอง เป็นเด็กอ่อนหัดที่แบบไม่เก่งปากั้วเลยแม้แต่น้อย
เดี๋ยวเจ๊สอนไหมเออ
นั่นเหรอเขาเรียกว่าสอนตายมากกว่าไหม โอเค กับล้ม ปากั้วแบบนี้อ่ะ มันก็ถือว่าง่ายนะ แต่ว่าเราเป็นคนที่แบบเก่าแก่ปากั้วไม่เป็น ไม่เก่งปากั้ว
เดี๋ยวเจ๊ไปเก็บดาวให้ไหม
คุณเก็บดาวบ่อยเกินไปไหม ทุกคนเลยถามว่าเรากากเหรอ
ฮะจริงเหรอมีคนคอมเมนต์เหรอ
ไม่ใช่ ทุกคนเลยถามว่าทำไม อันนี้บางความคิดบางคนนะ อาจจะบอกว่าทำไมไม่เคยเก็บยา ไม่เคยเก็บดาวเลย เพราะว่าเราไม่เก่งปากั้ว
เพราะว่าคน เป็นเจ้าของคลิปอย่างสโนโอนจีเกมอ่ะใช่
เครื่องแหลกบ่อยหนึ่งเลย ก็เสียวพลาด
สองคือเราไม่ได้มีกล้องไง คนอื่นสองคือถ้าสมมติว่าเพราะว่าอีกอันหนึ่งก็คืออะไรวะ
ก็คือ แล้วก็ทำถ้าไม่เก่งปากั้วแล้วจะอัด ปาอันนี้ก็ คิดลองดีๆก็คิดว่าอาจเป็นเพราะว่าอยาก สอนอยากให้แบบปากระโดด
อยากให้ทุกคนรู้
มา ว่าเรากระโดดไม่เก่ง
ว่า เธอกระโดดไม่เก่งเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่โอ้ยล่วงเราอยากให้ทุกคนรู้ว่าการปาก้วนหนีมันต้องอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่
คือเวลาถ้าเราอัดคลิปในกล้องอะทุกคนมันก็จะลำบากส่วนหนึ่ง
แล้วก็คือพวกเราอ่ะ โดยเฉพาะ Snow NG เกมนี้ไม่เก่งเลย แต่ว่า
โซโนเอ็นจีเกมเอาบล็อกสีรุ้งมาวางไว้ก็ได้เบ๊
ไม่เอาอ่ะ
มันวางไม่ได้
อยากให้ทุกคนแบบไม่โกง อย่าโกง ดีกว่านะ
สอนที่ว่าทุกคนอย่าโกงแต่ตัวเองก็เคยขี้โกงนะเวลาเล่นแมปต่อสู้กัน
อ่ะ โกง
อะไรโกง
ไม่มีอะไร โอเคก็ อันนี้ บอกให้ทุกคนน่ะปากั้วดี ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ปากั้วไม่เก่งสักอย่าง
นี่ไงได้แล้วเก่งมากเลย
เก่งอะไรหรอก
แล้วสนุกเอ็นจีเกมไม่ก็คือว่า น้องอ่ะ ก็คือ เก่งแล้วแหละเพราะว่าบางคนก็กระโดดไม่ได้เก่งทีไม่ใช่เหรอ
ไม่นะ บางคนก็กระโดดเป็น เนี่ยเป็นอ่อนหัดไง
ไม่เป็นไรเลย
นักแคสเกมอ่อนหัดนะ
นั่นแหละ
นั่นน่ะกระโดดไม่เป็นอีกแล้ว
คือถ้าสมมติว่าเจ๊ถ่ายคลิปมาใช่ไหมแล้ว เครื่องเจ๊ก็ค้างเหมือนกันนั่นแหละวะเนี่ย
ใช่
โอเค ตอนนี้
ถ้าอยากช่วยสโนว์ ONG เกมให้กระโดดเก่งอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
ใช่ไม่เห็น ถ้าไม่มีใครกดไลค์
ก็จะกระโดดต่อไปไม่ได้ แต่ไม่ใช่ว่าสั่งหรอก
แล้วคนก็ จะดูอุ้ยดาว
นั่นน่ะทุกคนดูดิ6 7 8 9สามารถไปเก็บดาวได้เราอ่อนหัดนะแต่เขาได้ไปฝึกก็ไม่ได้หรอก ฝึกยังไงก็ไม่ได้งั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ให้เจ๊
เก็บเลย
ไม่ใช่นะห้ามโกรธเจเจนะมันได้
ไม่โกรธ
โกรธจริงไหม
แต่ถ้าเป็นหมวดแมปใครปริศนาให้เลยนะ
อะไรอะมันได้
ไม่มีอะไร
ให้อยู่แล้วแหละเพราะอะไรรู้ไหมปกติเจ๊ก็ให้ในแมปไขปริศนาเก็บแล้วนะ
เก็บเลย
ห้ามโวยวายนะ
ไม่โวยวายถ้าเก็บแล้วคือแบบเกมไม่จบคือปิดคลิปนะ โอเค อย่างนั้นก็ชนะ
เก็บได้แค่ดาวเดียวเอง
เอาแล้วเขาจะจัดดาว ก็วันนี้พวกเรารู้สึกเศร้านิดนึงนะที่กระโดดไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อย
ขอตัวลาวิแต่คลิปสินะเชียบ๊ายบาย